การที่จะทำให้ มหาวิทยาลัยและ ส่วนที่ เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยนะครับ พลิกโฉมประเทศไทยอย่างไรนะครับ ก็ ผมก็ได้ให้ ผมก็แสดงความเห็นด้วยนะครับ อย่างจริงใจใน เป้าหมายของกรรมาธิการ ชุดนี้นะครับที่จะ ทำให้ ทั้งอุดมศึกษาทั้งวิจัยวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเนี่ยนะครับมี สมรรถนะสูงนะครับ ที่จะ พลิกโฉมประเทศไทยนะครับ ก็ได้ ยกตัวอย่าง ที่ว่าเรา มีสมรรถนะในทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ มากนะครับแล้วคนไทยควรจะได้ รู้และควรจะได้ เข้ามาร่วมนะครับ เช่น เครื่อง มือทางการแพทย์ที่เราเรียกว่าชุด PPE นะครับที่คนไทยเรียกว่าชุดหมี ที่ต้องสวมใส่เวลาที่เข้าไปดูแล ผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถทำในเมืองไทยได้แล้วนะครับในราคาที่ต่ำมากคือ750 บาท แล้วก็ยังมีนวัตกรรมคือซักได้ ซักแล้วก็ใช้ใหม่ได้นี่50 ครั้ง แล้วผมคิดว่าเราจะ สามารถที่จะทำเป็นอุตสาหกรรม นะครับสำหรับขายในประเทศและก็นอกประเทศได้ ในราคาที่ แข่งขันได้สบายเลยนะครับ อันนี้ก็ ชี้เห็นถึงความเร็วของเราในการที่ทำนวัตกรรมนะครับแล้วก็ความสามารถพื้นฐานของเราทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนี่ก็จัดอยู่ในระดับ นำในอาเซียนนะครับ พยายามทำให้วิชาการเนี่ยสู่การปฏิบัติ นะครับการสอนเนี่ยก็ต้องพยายามให้ มีเนื้อหามีสาระของการปฏิบัติอยู่ในนั้นให้มาก หลีกเลี่ยงที่จะผลิตคนออกไปแล้วปฏิบัติอะไรไม่ได้ปฏิบัติได้ไม่ดีปฏิบัติได้น้อย ต้องพยายามทำให้เขามีความรู้แต่ว่ามีทักษะ มีความชำนาญในการปฏิบัติด้วย ถ้าเปรียบเทียบไปเนี่ยมันคล้ายๆกับ อยากจะให้ แทบทุกสาขาวิชาเนี่ย ทำให้ได้อย่าง โรงเรียนแพทย์โรงเรียนทันตแพทย์โรงเรียนพยาบาลที่ว่าคนเรียนแล้วเนี่ยพอจบออกไปเนี่ยก็ต้องเป็นหมอได้ทันทีเป็นทันตแพทย์ได้ทันทีหรือเป็นสัตวแพทย์ได้ทันทีหรือเป็นพยาบาลเป็นผดุงครรภ์ได้ทันที แต่ทุกวันนี้เนี่ยบางวิชาเนี่ยมันห่างเหินการปฏิบัติเหลือเกินนะครับบางวิชาก็ยังปฏิบัติน้อยเกินไป ก็ จะทำอย่างนี้ได้มหาลัยก็จะต้องยินดีต้อนรับโลกแห่งการปฏิบัติให้เข้ามาช่วยสอนให้เข้ามาช่วยวางหลักสูตรให้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ทางกกอ.โดย ศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมคชินทรท่านก็ได้คิดทำอะไรขึ้นมาเยอะ ทางผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการก็สนับสนุนเต็มที่ครับ